ไปแล้วเด็กๆไปเก็บเลยนี่ ตอนนี้ดูที่ว่าสีอะไรจะไปใส่ตะกร้าเป็นสีแรก สีอะไร หอบไปเลยลูกหอบไปเลยสีสีเขียวใส่ไปแล้วสีเขียวสีที่สองก็สีแดงสีเหลืองแล้วสีสีเหลืองสีฟ้าสีฟ้าเอ้าใส่มาหลายลูกแล้วทุกสีเริ่มมีลูกบอลอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับทุกสีเริ่มมีลูกบอลอยู่ในตะกร้าแล้วโอ้โห เร็วลูกเร็วไปเยอะแยะใส่หอบไปแล้วไปแล้วสีอะไรเนี่ยสีแดงตอนนี้สีเหลืองก็ไม่ใช่ย่อยนะสีเหลืองก็ไม่ใช่ย่อยสีเขียวสีเขียวอยู่ข้างหลัง ใครนะ อ่าคุณสู้คุณสู้คุณสู้ไม่เลื่อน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  ไม่เคลื่อนตะกร้านะคะไม่เคลื่อนตะกร้าไม่เคลื่อน เดี๋ยวเด็กไปหาเองเด็กไปหาเอง มาแล้วใกล้หมดเวลาแล้วอนุบาลสองอนุบาลสองจะแข่งทันไหมทันไม่ทัน ไปแล้วโอ้โห